โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้อง เซินโมสาธุชนพวกพี่น้องมาฟังเรื่อง เลี้ยวบัดนี้ฟังประวัติหลวงปู่เครื่องอีสานเฮาได้สาเฮียง คนเลือน ทั่วแผ่นดิน เดละยาย โอ้ย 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 เมืองบัดนี้ฟังดาใจเด้อ เชิญเจ้าเอาจิตน้อมปารมกอดแม่นก้มกราบขั้นแม่นแทบบาทเบื้องหลวงปู่เครื่องสุภาพท้องพี่แล้ว คนสังโฆเจ้าปวงเสร็จเท่ามีที่เพิง ทั้งประโยชน์น้อทั่วแขนแดดเหนือใต้เดี๋ยวเพิงบุญ ด้วยเถิดทนหลวงปู่เจ้าลูกขอเราตามประวัติพี่แล้ว โปรดเมตตาอนุมัติเพื่อนุชนค้อนฟังแจงบ้านคอกำแพงเดือคือบ้านสถานหลวงบอนปูเกิดวันที่15กรกฎาคมเด้อเลิศลำดอกถึงมีดอกแมนยาม2 เสหา3วันนั้นพอสาเกิดเจจิดังพี่แล้ว เวดาคือนายสอนอีแม่ยมมารดาทาน น้ำพอสอนในยมนั้นปฐมเฮาดอกบุตรเนียนอ๋อเย อ๋อเย อ๋อเย ตากุดนี้ท่วนเท14คนนั้นพี่น้องปองดองมันบอกคุณเครื่อง หลวงปู่เครื่องวานั้นคนที่สีนั้นเป็นบุตรพี่แล้ว นี่ใส่ดีใจพุทธสิไฟทำแต่ยังน้อย8 ขวบพอเฮียนได้ภาษาไทยกับลุงเกตแม่เอ้ยลูกบอกเหตุอยากได้มา ให้หลานลาไปปลูกผู้ ปริศนาสอนในหูอาชีพครูวิชาการปีแล้ว ขันมีงานมีเงินกระดังเฮามีมาอาม12 ปีเมื่อนานไว้ศึกษา บ่ได้อุ่นน้ำอ้ายลาบวชแห้งแต่อุ่นน้ำมุงเขาแม่นเป่าไฟ บ่สบายคือไทยบ้านเหมือนงานหน้าค่างานแห่ เกลือเป็ดไก่เลี้ยงหมอนงัวคุยตอนเขาใส่แทงเก็บขังขายเอาออมไว้ใจยังไฟการศึกษาพูนแล้ว พิจารณาเดินทุกสัมแผ่นอินนอผืนฟ้า เสียบออกปีงานหนักงาน ปาดเสียงลาย ดอกคอนนุ่นน้ำไว้ขนองแต่บวุ่นหนุนเนื่องแต่เรื่องงาน เสียงพินแค้นใจสะท้าน อ๋อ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  โอ้ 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 เมืองบัดนี้เสียงพินแค้นใจสะท้านฟังนิทานจากคุณปู่กตัญโยเด้อพ่อแม่ทานสอนงานน้องของทุกคน เห็นหนุ่มสาวห่าวจนใจหมองมนทวีคูณบุญแล้วแสนอารุณชีวิตคิดมาหาทางผล ทนเป็นนักเรียนของโรงเรียนวัดสักกำแพงใหญ่แต่จำใจขาดบางเวียกทางบ้านพ่อแม่ของ คู่กะให้กะดอลงแสบอนอสงสารพี่แล้ว รัฐบาลเจ็บเงินขาดเขินบ่มีใส่เองเลยหยุดเรียนเอาไว้สิจำใจต้องลาออกซ้ำซอกพ่ออยากให้เรียนได้แค่ประถม18 ปีสมนุ่มแน่นมาดแม่หลายสาวให้ทา อ้ายมักเจ้าอยู่ตัวลาแต่ไปหน้ายานบ่ไหว แก่ปัญหาครอบครัวใดเลี้ยงไก่กับซาหมูพูนแล้วขายฟืนดูกำไรดีส่วนที่มีเด้อก็ออมไว้เองขั้นแม่ร่วมกันได้เป็นเงิน60 บาทชานฉลาดก่อนสี่บิดาไทยให้เหตุเฮือน19 ปีใจบ้าเคลื่อนอยากบวชดังสำเร็จรุ่นพูนแล้วเพื่อสร้างบุญบารมี แม่ป่วยปีบ่ท่านพออมขั้นแม่นยอมอด ไว้ เมื่อบัดนี้ขันมันยอมหมดไปถึงวันดอกเศร้ากลัว ขอบวชพระเด้อเถื่อนี้บิดาเจ้ากะบ่ชินพ่อเมื่อแดนเปียดสิ้นไปกินเมืองสวรรค์พุ่งแล้วอยู่บ้านขอพ่อพรรษายาให้มาดูแลน้องกูก็เลยประคองไว้ให้เห็นภัยแม่นทางโลกควรเสียดับโศกงอน นาทางพ้น โอ้ ว่าตาวันนั้นเด้อคุณยายโอ้ย อ้อย โอ้ยน้อย โอ้ย ลานะอม